สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงกันเบิดสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน สบายดียามเช้าพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ 7 โมงเช้าพี่น้องเอ้ย พบพ้อกันกับช่องน้องมินี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย เปิดภาพบรรยากาศมาก็เห็น เขากำลังออกฮวงพี่น้องเอ้ย บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนามื้อนี้ คลิปนี้ก็สิพาพี่พาน้อง ลงไปยามโต่งอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ลงท่งลงท่าหายามโต่ง หาก็ขึ้นมาแต่ตลาดพี่น้องเอ้ยเนาะ ฝนบ่ตกซ้ำเมื่อคืนนี่ นึกว่าฝนสิมาลองโต่งใหม่ เงียบกิ๊บเลยฝนก็ได้ จักสิจังใดพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ เขาลุงสีเมืองออกหลายอีหลีนี่พี่น้องนี่ สอดปลอไปแลหลายอีหลีลอ ของเฮานั่นบ่ทันหลาย สอดออกบ่ทันหลาย โอ้ เขาอิหยังเด้นี่คืองามแท้พี่น้อง ฮวงยาวอีหลีเนี่ย จักหน่อยพี่น้องเนาะ อีกประมาณเดือนหนึ่งก็ได้กินข้าวใหม่แล้วเนี่ย เขากำลังเริ่มออก ประมาณเดือนหนึ่งก็สิได้กินข้าวใหม่อยู่ ออกพรรษาพี่น้องเนาะ ออกพรรษานี่ คือสิได้เกี่ยวบ่จักแล้วเขานี่ มาลุ้นกันพี่น้องเอ้ย ยามสวยนะจักหน่อยมื้อนี้ หาก็ขึ้นมาแต่ตลาด กำลังย้ายหลักมอง ผู้เฒ่าเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ เขาพ่อมินี่นี่ซ้ำนี่ ออกก็แบบ ให้กระสอดปลอไปแล น้ำค้าง ตามยอดเขา ปีนี้บ่อยากงามปานใดพี่น้องเอ้ย เขาก็ได้ ถ้าเทียบใส่กับปีที่แล้ว บ่ซ้ำปีที่แล้วซ้ำ แถวนี้ก็ได้ เตี้ยมุมพี่น้องเอ้ยเนาะ ชื่อเขาเตี้ยมุม เตี้ยดำ บ้านเฮาเอิ้น แต่ว่าชื่อเพิ่นจักแม่นสิเขาดอกคำหยังบุนี่ เฮาก็บ่จัก มาพี่น้องมา ลายตายแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามีแต่โค้งกับโค้ง เป็นจั่งใดบ่เนี่ย น้ำไหลอยู่บ่ จะหลอกจะแหลก จะหลอกจะแหลกอยู่บ่จัก โอ้ อิหยังอะ กบบ่พี่น้อง มีหรือบ่แล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่ง เบิ่ง จะเอ๋ มีอยู่บ่ ปลาดุกบ่นะ เห็นปลาดุกตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย ปลาดุกตัวหนึ่งกับปลาลดตัวหนึ่ง <laughs> ไคกว่าบ่ใส่อยู่พี่น้องเอ้ย มันบ่ ปลาบ่หลายบ่หรือแนวใด สงสัยปลาบ่ค่อยหลายพี่น้องเอ้ย ถืกเทื่อละโตสองโต วานนี่ก็ได้ปลาเข็งหลังนี่ มื้อนี้ได้ปลาดุก กำลังเริ่มหมานแล้วพี่น้องเอ้ย นะ ผูกไว้ซะก่อน ถมมาอีกก่อนพี่น้องเอ้ย ผูกไว้ เย้ พี่น้องเอ้ย นี่ มึง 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 ปลาดุกตัวหนึ่ง กับปลาลดแล้วกับหมากหอย หอยก็ได้ <laughs> ไปพี่น้องไป ไปยามหลังที่สองอีก พุ้นละอยู่ก้นหนองเฮาเนาะ กำลังมืดมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนก็ได้ มาพี่น้องเอ้ย มาลุ้นหลังที่สอง ว่าสิเป็นจังใด สิหมานหรือบ่หมานมื้อนี้ วานก็ได้ปลาค่อสามโต มาลุ้นกันรอบเช้าพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้า คือมืดแต่กล้องก็ได้ มัวแต่เหลียวเบิ่งทางอื่นพี่น้องเอ้ย ลืมเหลียวเบิ่งกล้อง โอ้ น้ำติ่งนวลๆอยู่เทิงพุ้น เป็นจังได๋อันนี้ มาลุ้นกันพี่น้อง มาลุ้นกัน เบิ่ง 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 ตั้งกล้องไว้ซะก่อน ฝนบ่ตกเมื่อคืนนี่ น้ำ ปลาลงมาอยู่บ่ บ่ลงซ้ำพี่น้องเอ้ย บ่มีหยังเลย ฝนบ่ตกปลาบ่ลง ฮอดบ่มีซ้ำ ผิดหวังเลยพี่น้องเอ้ย ผิดหวังอย่างแรง อ้าว พี่น้องเอ้ย คิดว่าหลังนี่แหละสิปลาสิลงดี ผัดบ่มีซ้ำพี่น้องเอ้ย เป็นนำฝนบ่ตกนี่แหละพี่น้องเนาะ หรือจังใดแหละพี่น้องเอ้ย คิดว่าอยากเฮ็ดในฮ่องนี่อยู่พี่น้องเอ้ย มีจิบอยู่เฮาก็ได้เนาะ ซื้อจิบเพิ่นมาไว้หลายปีแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันยากนู่นนี่นั่นแน่เลยบ่ได้เฮ็ด มีอยู่ที่จริงจิบนะ แต่กะคันเฮาเฮ็ดเนี่ยกะต้องอันนั้นได๋ เบิ่ง ต้องได้ถางพี่น้องเนาะ เบิ่ง ไปเบิ่งสถานที่ก่อน ต้องได้ถางออก ให้น้ำไหลน้ำริว จั่งเฮ็ดได้พี่น้องเอ้ย น้ำไหลบ่แฮงกะ ปลากะบ่ลงพี่น้องเอ้ย เบิ่ง อัดฮั้วก่อน อึ๊บ เด้ ต้องได้ถางขี้เหงื่อขี้หยุกนี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่ เด้ ดู แล้วก็สลามหลายหลายเลยพี่น้องเอ้ย มายามแต่เก่านะก็ได้ สลามเนี่ย โอ้ย ขนาดเลย สลามไม้ไผ่ หนามไม้ไผ่นี่แหละมา เด้พี่น้องเอ้ย ค้างแบบนี้แหละเนี่ย ถ้าว่าเฮ็ดก็ได้ เจออุปสรรคหลายแนวเติบเลยพี่น้องเอ้ย นี่ ปีก่อนนะ พ่อมินนี่เฮ็ดวางนี่พี่น้องนี่ วางนี่ เดี๋ยวต้องได้ม้างแล้วเนี่ย ได้ม้างได้เซอะขึ้นแล้วเนี่ย เพราะว่าเฮาอยากให้น้ำไหลแฮงพี่น้องเอ้ยเนาะ อยากให้น้ำไหลไว ไหลแฮง ไหลเร็ว ปีก่อนเฮ็ดวางนี่นี่ หม่องสลามตัวนี้แหละเนี่ย มันคือกว้างแท้บาดนี้พี่น้องเอ้ย เออ วางหั่นนะบ่ได้กว้างปานนี้ใด นี่แหละหม่องนี้แหละ มันเซาะพี่น้องเนาะ น้ำเซาะ ต้องได้ถางสลามนี่อีกนี่พี่น้องเอ้ยเนี่ย ถ้าว่าสิเฮ็ดนะ ก็คิดสองจิตสองใจอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อยากเฮ็ดแน่บ่แน่ เฮาเฮ็ดแล้วมันสิคุ้มบ่พี่น้องเอ้ย บางเทื่อว่าเฮ็ดแล้วว่าฝนหมด <laughs> ก็บ่มีปลาลงพี่น้องเอ้ย คือปีก่อนนะ ก็สิอย่าเฮ็ดเลยนี่ได้ ปีเขยหล้ามาอยู่ใหม่นะพี่น้องเอ้ยเนาะ พากันมาเฮ็ดอยู่นี่แหละ เฮาก็ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งอยู่ปีนั้นนะ ปีเฮ็ดยูทูบทำอิดนะ มาเฮ็ดแล้วฝนเพิ่นบ่ดีบัดนี้ ฝนบ่ดี เฮ็ดแล้วว่าบ่มีฮอดน้ำมา ก็เลยบ่ได้ฮอดปลาพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้เฮ็ดเลย แต่หั้นมานี่นะ 4 ปี 5 ปีเลยเด้เนี่ย ตั้งแต่ปีเขยหล้ามาอยู่ใหม่ พากันมาเฮ็ด สองเขย อันนี้ก็จังใดอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ สองจิตสองใจอยู่ อยากเฮ็ดแน่บ่แน่ เฮ็ดไปแล้วผัด เทื่อฝนเบิดผัด <laughs> บ่มีปลาลงพี่น้องเนาะ บ่หมานซ้ำพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ โอ้ย ปลาดุกน้อยตัวเดียว กับปลาลดตัวหนึ่ง ถ้าฝนบ่จักพี่น้องเนาะ ฮู้ว่าฝนสิมาอีก โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องป้องปายสู่คนสู่คน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดี